ในสัปดาห์ที่แล้วเราทําการนับทั้ง S50 แล้วก็ทองนะฮะเซตเรานับ3ทองเรานับ4ส่วนสัปดาห์นี้เตรียมฟังฉเฉลยสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมันีฮีโร่นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทนนปประจำเช้าวันจันทร์ที่26 เดี๋ยวเราเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์กันต่อมกราเป็นยังไงนะทองยังไหวนะแต่ว่าเซตเนี่ยเดี๋ยวมารอดูอัปเดตวันนี้นะครับผมขออัปเดตของเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมากันก่อนนะมี a a v นี่ยังสวยเชงกระเดะใช้ได้นะฮะสะต็อปลอดอยู่ที่1.19อ e ีออนะสบายสบายอยู่แล้วสต็อปลอดอัปเดตท,ที่97.25 AS เป็นจัหวะการกลับตัวแต่ทาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไม่ได้แย่นะแต่ทำได้ไม่ดีนะครับจะตอรลอดดันไว้ที่2.66ห้ามต่ํากว่านี้ฮนะเปตกโกแน่นอนตอนนี้พักตัวนานยังต้องใช้เวลาครับสตออสิบแปดจุดสองศูนหัวหง,วง23่สิบสาพระเอกระเบิดไปเลยนะฮะสวยงามนะบอกแล้วว่า6จุดเท่าไหร่ 5.9นะ5.9 6.1เราไม่ได้มองนะครับมันเบรกแน่นอนตอนนี้เบรกแล้วยังคงถือเล่นได้นะครับสตอ p l ปลออยู่ที่5.75 KTC อยู่ในแดนบวกนิดหน่อยครับทำได้ไม่ค่อยดีอารมณ์คล้าย AS AH นะครับสตอ p l ปลอ26.75ครับดันกันขึ้นไปส่วน M ทำได้ดีมากนะฮะสตอร์ปลอตอัปเดตที่18.30 เล่นระยะสั้นนะครับนะจำไว้นะ m j d c a s เล่นระยะสั้นหัวหงสามารถ Follow t r e n d ได้ครับ Fsmart ใช่ไหมครับนะนก็เล่นระยะสัน้นอัปเดตตลอปล้าจดนะฮะเรามาต่อกันที่ตัวดัดชนีเลยนะก็ ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้พูดเอาไว้ว่าอยู่ในโซนแนวรับต้องโชว์สปิริตนะเด้งวันแรกไม่สวยฮะพูดกันตามตรงเด้งวันที่สองทำได้ดีฮะวันที่สามทำได้ดีซึ่งสามวันเนี่ยมันก็มาถึงแนวต้านแล้วนะซึ่งแนวต้านก็ทั้งตัวดัชนีเซตเองนะครับแล้วก็ตัวเ5 0ก็มาถึงแนวต้านเหมือนกันเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้เขาจะทำการเฉลยแหละครับว่าจะเอายังไงต่อ าเดาเรามาลองเดาเอาอย่างนี้ดีกว่าวันจันทร์อังคารพุธเนี่ยมันก็จะเฉลยอยู่แลลวนะฮะว่าหน้าเทดมันจะมาอย่างไงถ้าถ้าเซตนะฮะวันจันทร์วันอังคารวันพุธดูดีๆนะครับถ้าหน้าตาแบบนี้เหมือนวันที่ห้ามกราคือทิ้งไส้ข้างบนหนึ่งสองแปดเจ็ดแล้วก็ลงมาปิดที่หนึ่งสองแปดศูนย์อารมณ์ประมาณนี้นะถ้าเป็นแบบนี้ก็เตรียมจบเกมได้เลยนะฮะเตรียมจบก็คือวางช็อตซื้อช็อตได้เลย หรือยังไงดีอะไรก็ได้นะ,ะทิ้งไส้บนลเรามาปิดแดงปิดเขียวนี่ทิ้งไส้บนแบบนี้แล้วก็ทำบอดี้สั้นๆแบบนี้นะฮะก็เตรียมช็อตได้เลยแต่ถ้าเกิดสามารถยืนได้เต็มแพ่งหน้าตาสวยๆแบบนี้นะฮะเหมือนวันที่1เดือนสิบสอมีไส้บ,บนได้นิดหน่อยนะแต่ไส้ยาวต้องกังวลน,นะถ้าเกิดปุ๊บปิดสักหนึ่งสองแปดเจ็ดมีไส้อันนี้ มีโอกาสนะครับกลับเทนเลยนะฮะจากขาลงจะก,กลายเป็นขาขึ้นนะซึ่งอย่างตัว s ห0 h 2 6นะฮะใน t i m e f ฟ a m e Day มันจอ่อมันจ่อต้านจ่อต้านในลักษณะอย่างนี้เนี่ยมีโอกาสกับตัวได้ไหมมีโอกาสกับตัวได้นะแต่โดยปกติมันจะมันจะเหมือนให้ฝากความหวังไว้ที่แนวต้านแล้วมันก็จะไม่อยอมไปต่อเพราะฉะนั้นมันจะมรรพุธเนี่ยถ้ามันไม่ยืน850ส,สวยเลยนะ เงินแบบเต็มแท่งก็ไม่ไม่ไม่เอาแบบสมมตินะว่าเปิดอ่ะสมมติมาเปิดโดดปุ๊บเปิดโดดเลยขึ้นไปเล่อแปดหกศูนย์แปดหกห้าลงมาปิดแปดห้าศนย์แบบเี้จบเกมนะฮะเพราะฉะนั้นต้องสังเกตพฤติกรรมนะจันอังคารพุธไม่น่าจะหลุดสาวันเนี้ยจะต้องมีแท่งเฉลยออกมาให้เพื่อนได้เห็นแล้วก็พอมันเฉลยเดี๋ยวเราก็เทคแอคชั่นนะะว่าเราจะทำยังไงกันต่อ ส่วนคนติดสแกนของวันนี้อันนี่ผมเล่าให้ฟังนะที่บอกว่าสัปดาห์ที่แล้วป่วยนะผมไปไปตรวจมาแล้วก็พบว่าเป็นอินฟลูเอนซ่าไทบีนะครับติดไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บีแต่ว่ามีผมเป็นแค่คนเดียวนะฮะทางบ้านไม่มีใครป่วยนะ <laughs> รอบนี้เมาบนเดียวนะก็อาจจะมี อาการที่พูดแล้วมันเสียงมันจะออกจมูกนิดหนึ่งต้องขออภัยด้วยนะครับก็อ่ะเรามาดูสแกนตัวแรกนะฮะ ap a p ล e นสั้นได้ในกรอบแนวต้านเบาทจะตอบรอดอยู่ที่8ปดจ้าศ a w c เป็นต้นเทรนไมไ่สวยมากนะครับจะตอบรอดอยู่ที่1นึ่งจุดเก้าเจ็ดแนวต้านสองจุดสองสี่นี้น่าสนใจนะลองลองดูว่าตรงนี้มันคือต้นกำเนิดของ Vshape เลย แล้วก็สตอล์ต12.40ไม่ได้ลึกมากประมาณ3ช่องนะครับแนวต้าน13.50มีโอกาสเบรกได้ด้วยนะฮะถัมาคือ CBG นะเป็นต้นเทรนแหละแต่ว่าไม่ได้จ๋ามากแนวต้านมัน45.75สตอลอด41.50 CK น่าสนใจเพราะมันดึงได้ค่อนข้างแรงนะครับสตอลอดอยู่ที่12.4ก็วันนี้ต้องเป็นแท่งเขียวเท่านั้นนะฮะ อาจจะเล่นได้เลยนะครับแล้วก็เล่นทำกำไรเป็นเดทเลยก็ได้นะตัว CK สัถัดมากคือ FPT VN19 เมันจะฟื้นจากความตายนะฮะสต็อปลอดอยู่ที่1 2 2สอห้ามหลุดแล้วก็ควรขึ้นต่ออย่างเดียวนะฮะยิ่งภายในสัปดาห์สัปดาห์2สัปดาห์นี้ควรจะขึ้นต่ออย่างเดียวถ้าทำไม่ได้ก็คือไม่น่าเล่นแล้วเช่นกันกับตัว m e Pro h o m e Pro ในสัปดาห์นี้ก็ไม่มีทางเลืออื่นฮะต้องขึ้นอย่างเดียว เราตบรออยู่ที่หกจุดห้าเพราะฉะนั้นถ้าใครเล่นฮ็โปแล้วสัปดาห์นี้มันยังไม่ยอมขึ้นนะฮะต้องเปลี่ยนตัวไปเล่นตัวตัวนี้ตัวโมโนนะโมโนเนี่ยวันที่สิบสิบสามมกราสิบห้าสิบสี่มกราไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่ามันดึงกลับคืนขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้นมองว่าชุดตรงเนี้ยมีโอกาสเป็นชุดสะสมนะครับตรวตบรอจะอยู่ที่หนึ่งจุดหนึ่งแปด แนวต้านี้น่าสนใจมากฮะอาจจะไปถึงหนึ่งจุดห้าศูนย์เลยก็ได้เพราะฉะนั้นก็เล็งๆกันเอาไว้ละกันนะฮะอาจจะใช้เวลาอยู่นะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะโดนทุกโดนอะไรยังไงเท่าไหร่อาจจะดึงเวลากันไว้แต่ถ้าเกิดเข้าใจดีก็น่าจะลาขึ้นไปได้เลยนะครับถัดมาคือ SCGP stop 20.3ยี่สิบจุดสามมีโอกาสหลุดได้นะแล้วก็มีโอกาสหลุดแบบไม่ได้เสียทรงด้วย เพราะฉะนั้นก็เผื่อใจไว้นะอาจจะมงนตบลอสักสิบเก้าจุดห้าอะไรเงี้ยก็มีโอกาสเป็นขาขึ้นที่รุ่นแรงต่อไปนะครับถัดตัวสุดท้ายเป็นช่วยสมแน่ๆครฮะ stp i นะถ้าฟังเสียงผมมันไม่ชัดนะฮะก็ดูเอล้วกันนะมันตัวใหญ่อยู่อยู่ตรงนี้นะครับต l ล s ออยู่ที่4.50จุเรมีโอกาสขึ้นไปแตะโซนประมาณ5บาทได้นะแต่ไม่น่าจะเกิน5บาทนะเข้าสู่ช่วงอัปเดต พกภัณฑ์ตัวอื่นนะครับก็พอว่าจะสัมพันธ์ไว้นะใครที่อยู่ในกลุ่มเทรของมันนี่ e r โอยู่แล้วกลุ่มลา์อยู่แล้วนะครับคุณสามารถอัปเกรดนะจากในกลุ่มไลา์ให้กลายเป็นไลฟ์เพื่อดูเทรดทองในช่วงเย็นได้นะครับคุณสามารถปรึกษาหลังใหม่ที่ l ล n e oa ของช่อง Money Hero ได้หรือว่าถามในกลุ่มไลนะ์นั่นก็ได้นะฮะ เออนะว่าอยากจะอัปเกรดเพื่อที่จะเข้าไปดูดูไลฟ์ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะฮะเออเราแค่อยากรู้ว่าจะเทรดจริงจังหรือเปล่านะโอเคนะหรือว่าใครอยากจะฝึกฝนการเทรดก็เข้ามาจอยในกลุ่มไลน์ได้เรามีกลุ่มไลน์สองกลุ่มนะฮะคือกลุ่มไลน์เทรดทองแล้วก็กลุ่มไลน์เทรดทีเฟกใครสนใจเข้ามาจอยกันได้ครับผมอ่ะ ผมขออัปเดตที่ราคาทองคำงินก่อนสัปดาห์นี้ทองก็ต้องมีการเฉลยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมพานับใช่ไหมฮะวันที่13บามการาเนี่ยเรานับหนึ่งฮะหนึ่งสองสามซึ่งวันศุกร์ที่16มันก็ต้องนับสี่นะฮะแต่ว่าวันศุกร์ที่16เนี่ยมันมีพ i ยแอคชั่นเกิดขึ้นฮะซึ่งเป็นลักษณะของการจิ้งซ้ย,ยาวด้านล่างแล้วขึ้นมาปิดน,นี่เป็นการปิดแดงแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะว่าบอดี้มันแคบมาก มีโอกาสที่จะเฉลยในสัปดาห์นี้ว่าจะขึ้นต่อนะในสัปดาห์นี้นะเอาดูด,ดีอาจจะกินระยะเวลาไม่เกินสามวันแต่ถ้าเกิดมันไม่ไปก็พายแอคชั่นตัวเนี้แยแสดงว่ามันไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์อะไรนะแต่ผมผมเดาเอานะไม่น่าจะเกินสามถึงห้าวันนะ่าจะเฉลยแล้วออแล้วก็เป็นการเฉลยทางขึ้นแต่ถ้าเกิดลงก็สต็อปลอจะอยู่ที่สี่ห้าสามเจ็ดนะฮะ อัดมาคือตัวบิตคอยนนี่น,น,นี่มันไม่ไปอันดับแรกคือมันไม่ไปไอ้แท่งที่เราคุยกันก็คือโซนนี้ใช่ไหมมันมีมันมีรีเจ็คน,นะมันมีแท่งเขียวมีแท่งโซนแดงปิดลงมาโอกาสไปนะมีเหมือนกันแต่น้อยมีแรงสู้มาตลอดนะฮะ เอาเป็นว่าถ้าในชุดนี้เขาทำต่ำกว่า94,000นะ94,000นะหลุดแบบไม่ดึงไส้ขึ้นนะสมมติว่าหลุด94,000ปื๊ดลงมา92,000มันดึงกับอย่างนั้นอย่างนั้นแสดงว่าแรงซื้มอมมนยังดีแต่ถ้าเกิดหลุด94,000แล้วหลุดเลยนะครับมันจะเป็นจุดในการเปิดช็อตเซลนะฮนะเปิดช็อตเซลล์ของบนะิตคอยนะตรงนี้มันอยู่ในโซนบนยังไงก็ต้องมองช็อตเอาไว้ก่อนเนาะ แล้วก็าการาคาทองคำนะบ้านเราต่อบาททองอัปเดตท,ที่6กหมื่นแปดนสามร้อยห้าสิบหกมี่อห้าสิบตามมาน,นี้ของวันศุกร์บวกมา50บาทนะแต่คิดว่าในสัปดาห์นี้ก็ต้องเห็นชัดเจนอาจจะมีนะอาจจะมีแตะเจ็ด0มื่นนะถ้าเกิดมันเบรกแล้วมันยืนได้จริงๆนะฮะแล้วก็สุดท้ายค่างเงินของเรานะพอบอกให้พี่รอ พี่ก็เล่นตัวเล่นตัวนะแต่ไงก็ตามห้ามหลุดนะสามสิบเอดจุดหนึ่งสามจุดสองี่ห้ามห้ามมาเล่นโซนนี้ถ้าลงก็แสดงว่าตัดสินใจแล้วล่ะว่าชุดในการพักตัวทั้งหมดตั้งแต่วันที่สามสิบธันวาคมปีสอันหร้อหกสิแปดจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้มีความหมายอะไรฮะมันเป็นแค่การพักตัวเบาๆเพื่อหาจังหวะในการลงต่อแค่นั้นเองนะฮะ<ม>แล้วก็โจ์สุดท้ายนะตอบคําถามกันนะครับ สาม,มารถเข้าจาังหวะนีอ๋อมันมันขึ้นมาแรงมากสาม,มารถเนี่ยมันขึ้นมาแรงมากนะครับจังหวะนี้เล่นได้ไหมสต็อปร้อสมันลึกมากครับห้าจุดสี่ห้าไหวไหมฮะถ้าไหวก็ไหวนะแต่ถ้าเกิดเล่นไวกว่านี้ก็สต็อปร้อสสักห้าจุดหกศูนย์ก็ยังดีครับถ้าไหวก็เล่นได้ครับแต่ถ้าไม่ไหวก็ข้ามไปเล่นตัวอื่นฮะ CRC อซีทุนสิบเจ็ดบาทยังรันไปยาวๆได้ไหมยาวๆเลยฮะอ่า มันเป็นต้นเทรนได้ฮะแต่ว่าเป็นต้นเทรนสั้นนะครับเพราะฉะนั้นรันยาวๆตอบได้เลยว่าไม่ได้แน่นอน,นครับสต็อปลอตอยู่ที่17.60อาจจะรันได้สัปดาห์นี้ไม่ข้ามสัปดาห์หน้าอะไรแบบนี้นะครับสมาชิกกดตรงไหนสมาชิกกดตรงนี้ฮะเนี่ยปุ่มคำว่าสมัครมันจะอยู่ใต้คลิปนะครับหรือไม่ก็ทักมาหลังใหม่ก็ได้ครับเดี๋ยวจะส่งลิงก์ผุ่มสมัครไปให้นะฮะเมือ่อต้นคลิป อาจารย์ดูหน้าผมคนดางบ้านหน้าเหมือนน้องเวลาเวลาเนี said, mm ่ยเขาเขาจะแล้วเขาจะมีความเป็นผู้หญิงเยอะนะแต่เขาก็จะเหยียดเพศผู้ชายนะอะไรที่เป็นผู้ชายเขาจะไม่ชอบแล้วเขาก็จะมาฟ้องให้มามีฟังบอกว่าที่โรงเรียนเนี่ยมีครูบางคนนะบอกว่าเวลาเนี่ยหน้าเหมือนป้า เวลาก็ปฏิเสธบอกว่าจริงๆแล้วเวลาเนี่ยน่าเหมือนมี <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นน่เป็นเผื่อระวังงูสวัสด์อ๋อไม่ไม่เหมือนครับงูสวัสด์ผมเคยเป็นครับจะเป็นที่โหดมากครับตำแหน่งตำแหน่งคือเป็นเป็นในลิ้นนะเป็นงูคือพักผ่อนน้อยมากนะช่วงนั้นเอ,อเคยเป็นทั้งเดียวแล้วก็ตำแหน่งเดียว แล้วก็ต้องไปรักษาด้วยหมอเอ็นทเลยนะนอนโรงพยาบาลเลยนะตอนนั้นนะช่วงร่างกายวันนี้อาจจะมาได้นะแต,ต่มันไม่ใช่อนะ่ะโดยโดยรอยโลกอะ่ะมันไม่ใช่โอเคเอาไม่มีไม่มีคําถามคุณเลยนะฮะมีนิดหน่อยนะเป็นคําถามแบบผื่นจะเป็นส่วนใหญ่โอเคครับก็ทุกคนก็ดูแลสุขภาพให้ดีครับพักผ่อน เยอะ,ะมีเอฟซทักมาหลังใหม่เหมือนกันบอกว่าอาอยากให้หยุดรายการพักผ่อนบ้างนะครับแต่เราจะมีหยุดบ่อยอยู่แล้วครับหยุดไปเที่ยวะฮะ <c oughs> เพราะฉะนั้นช่วงที่ผมอยู่ที่อุบลเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากหยุดครับอืมจะเรียกว่าไงมันจะรบกวนเวลาเพื่อนๆนะเพราะว่าเพื่อนๆนะหลายๆคนก็อยากจะดู นะแล้วมันก็ไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็หาข้อมูลมาเสิร์ฟส่วนใครที่อยากจะเข้านะเป็นสมาชิกเพื่อนๆก็สามารถกดนะครับมันมีผมคำว่าสมัครนะครับพอกดแล้วเนี่ยมันจะให้เลือกแพ็กเกจสามร้อยสามร้กับสี่รคือเหมือนกันนะนี่พูด,พดตรงๆนะครับก็สมัครแพ็กเกจสามก็ได้นะครับแล้วก็แพ็กเกจ150ร้ิเนี่ยจะมีคอสอีเลียแล้วก็คอสทีเฟกแล้วก็รายการ ต่างๆนะอีกหลายรายการที่เพิ่มเข้ามาให้สําหรับระดับเจร้อยาสิบกมีคนถามว่าสมัครสมาชิกสามร้อยแล้วแต่ดูคลิปไม่ได้เพราะว่ามันเป็นคลิปเจร้อยห้าสิบสามร้อยไม่ได้ดูได้ทุกคลิปครับแต่ว่าเจรอสิบจะดูได้ทุกคลิปก็ประมาณนี้มันต่างกันนิดเดียวอนะฮะใครที่สนใจแพ็กเกจไหนก็ผมแนะนําว่าลองสามรอยดูก่อนก็ได้นะถ้าคิดว่ามันเอ้ยมันมันเวิร์กนะได้ข้อมูลดีได้ได้ข้อมูลก่อนแล้ว มันสามารถทำกำไรได้นะเพื่อนเพื่อก็อยู่ต่อหรือไม่ก็พัฒนาการเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบก็ได้นะหรือว่าอยากจะเลี้ยงขนมน้องก็เสียห้าสิบก็ได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ตกวันละเท่าไหร่อ่ะสิบบาทแล้วก็มีข้อมูลให้ทุกวันนะแล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับขอบคุณเพื่อนเพื่อนทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้โห แล้วหยิบออกมามันไม่ง่ายกว่าเหรออืมน่ะเวลาลูกข้าวเหนียวเนาะเดปะเผ็ดปะย่าหมี่ย่าหมี่ยาใหญ่อืออกมารนเนาะ เออไอนเอาหมดเลยว้าได้สักเม็ดหนึ่งไหมนะเวเดี๋ยวดั้งมันหายนะดั้งมันจะหายไปนะนะกระติ๊บข้าวเหนียวมันมันดุนดั้งเรานะ